ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่เซลลอยกันต่อครับและนี่คือช่วง
ครับ
Celluloid Pick สนับสนุนช่วงโดย CINEMAGICA เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับแคนครับความน่าสนใจของภาพยนตร์เรื่อง Mummies นั้นเป็นแอนิเมชันที่หนีไม่พ้นกับการที่เราจะไปเรียนรู้เหล่ามัมมี่เนี่ยเขาใช้ชีวิตยังไงในอียิปต์โบราณ
อืม ครับ
และอย่างที่ทราบกันดีว่าเหล่ามัมมี่ได้ออกมาจากโลกใต้ดินของอียิปต์โบราณนั้น
อืม ครับ
มาโผล่ในนครลอนดอนยุคปัจจุบัน คณะที่มาเนี่ยก็มีมัมมี่หลัก สาม คน
ครับ
บวกกับสัตว์เลี้ยงจระเข้น่ารักอีกหนึ่งตัว
เออ
ทั้งหมดนี้ต้องไปค้นหาแหวนโบราณที่ถูกนักโบราณคดีนั้นลักไปนะครับ
เอาละครับ วันนี้เรามีสกู๊ปพิเศษจากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ Mummies มาฝากกัน ติดตามกันเลยครับในช่วง Celluloid Pick ครับ สนับสนุนโดย CINEMAGICA เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับ
ช่วง Celluloid Pick สนับสนุนโดย CINEMAGICA เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
Beneath the world of the living lies the land of the living dead.
Mummies ภาพยนตร์แอนิเมชันผจญภัยที่จะสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับทุกคนในครอบครัว บอกเล่าเรื่องราวการผจญภัยอันสนุกสนานของสามมัมมี่ที่อาศัยอยู่ในเมืองใต้ดินอียิปต์โบราณ พวกเขาคือเนเฟอร์เจ้าหญิง ทูตคนขับรถม้า เซเคมน้องชายของทูตและครอกจระเข้ตัวจ้อยสัตว์เลี้ยงของเซเคม หลังจากพวกเขาเผชิญเหตุการณ์ไม่คาดฝันมากมาย ทั้งหมดได้มาปรากฏตัวที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ พร้อมภารกิจตามหาแหวนโบราณของราชวงศ์อียิปต์ที่ถูกขโมยไป โดยนักโบราณคดีผู้มีนามว่าลอร์ดคานาบี
The only way to get it back is to go to the world of the living.
You're not alone. You have a team.
สำหรับตัวละครสมทบที่ช่วยสร้างสีสันให้กับภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้ จะมีตัวละครไหนที่น่าสนใจบ้าง มาดูกันครับ ลอร์ดคานาบีหรือชื่อจริงนามสกุลว่าซิลเวสเตอร์คานาบี ลอร์ดคานาบีเป็นนักโบราณคดีที่ออกทุนการสำรวจให้ตัวเอง เนื่องจากไม่มีองค์กรไหนให้ความศรัทธาในโปรเจกต์ของเขา ลอร์ดคานาบีมีความมุ่งมั่นและหลงใหลเรื่องอียิปต์โบราณ เขาคิดว่าความสำเร็จของตัวเองควรได้รับการบันทึกไว้ในสารานุกรมบริแทนนิกา ตัวละครนี้ให้เสียงพากย์โดยฮิวจ์บอนเนวิลนักแสดงชายชาวอังกฤษที่เคยผ่านการแสดงหนังเรื่องแพดดิงตัน ดาวตันแอบบี้ และนอตติงฮิลที่หลายคนคุ้นเคย ฟาโรห์ผู้ดำเนินชีวิตตามกฎระเบียบและประเพณีอันสูงสุดในโลกของมัมมี่ที่ไม่เคยปรับเปลี่ยนมาหลายพันปี ด้วยความเชื่อที่ว่าจะสามารถช่วยป้องกันความวุ่นวายต่างๆในชีวิตได้ เขาเป็นพวกหัวโบราณ ไม่เข้าใจความทันสมัยสำหรับตัวละครฟาโรห์ให้เสียงพากย์โดยชอนบีน นักแสดงชาวอังกฤษวัย หกสิบสี่ ปี ที่เคยฝากผลงานการแสดงเรื่องดังหนังชุด The Lord of the Rings และซีรีส์ Game of Thrones ปิดท้ายด้วยครอกจระเข้สัตว์เลี้ยงของเซคเคมหนึ่งในสามมัมมี่ที่ขึ้นจากโลกใต้ดินมาผจญภัยที่อังกฤษ บุคลิกของมันคล้ายสุนัข ฉลาด แต่ซนเหมือนเจ้าของ ครอกมีความกล้า และพร้อมจะปกป้องทุกคนในครอบครัว ทั้งหมดนี้เป็นตัวละครที่ช่วยเสริมทัพพาคุณผู้ชมทัวร์ดินแดนลึกลับสุดมหัศจรรย์ในมัมมี่
If anything happens to this ring, they will cut out your tongue and pluck out your eyes.
Kind of brings new meaning to the expression love is blind.
ตอนนี้เรามาสู่การสนับสนุนภาพยนตร์ไทยกันดีกว่านะครับ
ครับ
ภาพยนตร์วันนี้มีชื่อว่าทิดน้อยผู้กำกับคนนี้หายไปนานมาก ก็คือดาวตลกชื่อดังนั่นคือเท่งเถิดเทิงนั่นเองนะครับ
ครับ
ซึ่งนอกเหนือจากที่เขามากุมบังเหียนภาพยนตร์เรื่องนี้แล้ว เขายังนำแสดงเป็นทิดน้อย
อืม
แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับเขาไปคว้าดารามาสองคน คนแรกเป็นนางเอกตัวแม่ของวงการเลยนะครับ อ้ำพัชรภาชัยเชื้อ ซึ่ง
ว้าว
อำลาวงการมาเกือบ แปด ปีแล้วนะครับ
เนาะในการเล่นหนังเนาะ
ใช่ แล้วก็อนันดาเอเวอริงแฮมโอ้ดูปฏิสัมพันธ์ของเคมีเนี่ย
ครับ
เรียกว่า เออ มันเข้านะ
เออ
มันเข้าจริง ๆ แล้วเขาบอกว่าเธอรับบทเป็นแม่นาค
โอ
นั่นแหละครับ
้ น่าสนใจ คือจริงๆ พี่อ้ำเนี่ยเคยเป็นแม่นาคเมื่อประมาณผมว่าน่าจะเกือบๆ ยี่สิบ ปีที่แล้ว
ใช่
เป็นเวอร์ชันละคร แต่ว่าอันนี้เป็นเวอร์ชันพิเศษ จะว่าเวอร์ชันพิสดารก็ได้เพราะว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นนะฮะ
ใช่
แม่นาคเนี่ยแน่นอนแหละเรารู้ประวัติกันก็รักกับพี่มาก แต่ว่าครั้งนี้มีหนุ่มสายฮาข้างบ้านอยู่คนหนึ่งชื่อว่าทิดน้อย
ใช่
ก็แอบหลงรักแอบเฝ้ามองแม่นาคอยู่เหมือนกัน คราวนี้แหละครับแม่นาคจะเลือกใครระหว่างคนหนึ่งที่รักมากๆ
อืม
กับหนุ่มข้างบ้านสายฮาที่ก็น่ารักเหมือนกัน
ใช่ครับ
คือพี่เท่งให้สัมภาษณ์ไว้ว่าแม่นาคจะเลือกระหว่างรักแท้หรือว่ารักแท้ๆกันแน่
โอ้โฮ
แม่นาคในเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสาม จะเป็นยังไงรอติดตามนะครับ ส่วนวันนี้ครับเรามีเบื้องหลังของภาพยนตร์เรื่องนี้ทิดน้อยมาฝากกัน ติดตามกันเลยในช่วง Celluloid Pick สนับสนุนโดย CINEMAGICA เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับ
สบายๆนั่งสบายๆสัมภาษณ์นะ เออสบายไปสบายไป <laughs> เอาพี่จะถามทำไมถึงรับเล่นหนังเรื่องนี้ ไม่ตอบยากเลยเหรอ
อ๋อถ้าของดีก็เพราะพี่เท่งไงเพราะว่าเห็นชื่อพี่เท่งปุ๊บอุ้ยแล้วก็อยากร่วมงานกับแบบตลกหน้าตายที่แบบดูเท่ดูเก๋แต่อันนี้อาจจะไม่เป็นความจริงอะแต่ถ้าตอบแบบจริงๆก็คือว่าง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 พอดี
ให้สองเวอร์ชันเลย เนี่ย อ้าวไม่ได้เล่นหนังมาเจ็ดปีแล้วนะ
เจ็ดปีแล้วเราคอยอีกสามปีเพราะฉะนั้นว่างไหมพี่
อ๋อที่มาเล่นหนังพี่เพราะว่างเพราะว่าง
ใช่ใช่เพราะไม่มีอะไรจะทำไม่มีอะไรจะทำ
เหรอเหรอเห็นอ่านบทไปสองหน้าแล้วก็อยากปิดบทเลยเพราะว่าอะไร
ปิดบทเลยแบบเฮ้ยเฮ้ยจะให้อวยตัวเองเหรอเนี่ย
พูดจริงๆเลย
สนุกอ้ำรู้สึกว่าเออตลกดีนะนานๆเราได้เล่นเป็นนักแสดงสมทบทีนึงอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ สมทบด้วยนักแสดงสมทบค่าตัวมากกว่ากองถ่ายค่าตัวมากกว่ากองถ่าย มากกว่าทำหนังอีกเออเออเอาสมทบสมทบเอาสมทบ
ไม่จริงขนาดนั้นเอออ่านแล้วรู้สึกเฮ้ยมีบทเด่นน่ะแต่ไม่ใช่เรานะมีบทเด่นว่ะไม่อยากเชื่อว่าอนันดาคิดเหมือนกันนะ
เออ
จะกำลังพูดไปแล้ว
มีแต่แขนยาวหมดเลยถ้าเราไม่เอาแขนยาวอะอ้ำคิดว่าคนอะไรจะยาว
เอาลูกตาได้ไหม
ลูกตายาวเลยเหรอ
อย่างเงี้ย ลงไปเก็บมะนาวเหรอ
อ๋อลงไปม้วน
ตวัดขึ้นมาเออเก๋จะตาย
เออเฮ้ยคิดได้ไงเนี่ย
ยกสากขึ้นมาสักในหัวใส่เลยสักในหัวใส่เลยอย่างเงี้ยก็โอเคอ๋อ
เหรอ <laughs> ต้อง
พี่เท่งเอาอ้ำมาเรื่องเรื่องนี้จนไม่เหลืออะไรเลยเพราะอยากให้ทุกคนไปดูมากๆเลยว่าไม่เหลืออะไรเลยไม่เหลืออะไรเลยเรื่องนี้ลองดูนะคะทิดน้อยทุกโรงภาพยนตร์ไปดูกันนะคะ
ไปดูกันนะครับ
ซานตาเฟ่สเต็กร่วมเฉลิมฉลองกับภาพยนตร์มัมมี่เสิร์ฟความสุขทุกสถานี
A historic discovery
A city of living mummies.
will bring their world to ours.
มัมมี่วันนี้ในโรงภาพยนตร์